สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Bitcoin ETF นะครับ และก็ผลกระทบนะที่จะเกิดขึ้นนะกับตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin ด้วยนะครับ ถ้าเกิดตัว Bitcoin ETF นั้นเนี่ยได้รับการอนุมัตินะจากทางกลต.นะครับของทางสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ซึ่งตัว Bitcoin ETF นั้นเนี่ยจริงๆเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ ราคาของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยก็พุ่งขึ้นไปเป็นเวลาสั้นๆนะไปแตะที่ระดับ 30,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับก่อนที่จะร่วงกลับมาที่ระดับ 28,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหลังจากที่มีรายงานข่าวที่ไม่ถูกต้องนะเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะว่าตัวกองทุน Spot Bitcoin ETF ของบริษัท BlackRock นั้นเนี่ยได้รับการอนุมัติแล้วนะแต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยทางเว็บไซต์อย่าง CryptoQuant นั้นนะครับก็มีรายงานออกมานะว่าหากการอนุมัติกองทุนดังกล่าวเป็นเรื่องจริงขึ้นมานั้นเนี่ยอาจจะดึงดูดเม็ดเงินนะครับเติมเข้ามาสู่ตลาดคริปโตได้อีกกว่า 1 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐก็เป็นได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะแม้ว่าหลายบริษัท ที่ได้ยื่นขออนุมัตินะเพื่อเปิดตัวกองทุน ETF ไม่ว่าจะเป็นตัว BlackRock นะ Bitwise นะ VanEck Fidelity หรือว่า Wakalia นั้นเนี่ย ก็ยังไม่ได้คาดหวังนะว่าจะได้รับการอนุมัติภายในปีนี้นะแต่ว่าหลายๆคนนะผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมคริปโตหลายๆคนนั้นเนี่ยก็เชื่อว่านะมีความเป็นไปได้นะที่จะได้รับไฟเขียวนะครับได้รับการอนุมัติก่อนวันที่ 24 มีนาคมปี 2024 หรือว่าปีหน้านั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นวันครบกำหนดครั้งสุดท้ายนะของการพิจารณาของทางกลต.ของทางสหรัฐอเมริกานะครับ โดยทางเว็บไซต์อย่าง CryptoQuant นั้นเนี่ยได้รายงานตัวเลขมูลค่าทั้งหมดนะของสินทรัพย์ภายใต้การบริหารจัดการนะครับของ ทางบริษัทต่างๆนะครับที่ มีการยื่นขออนุมัตินะเปิดตัวกองทุน ETF นะว่าอยู่ที่ราวๆประมาณ 15.6 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งหากกองทุน ETF ได้รับการอนุมัติและลองแบ่งเพียง 1% นะของมูลค่าตัวการจัดการการลงทุนตรงนี้เนี่ยของบริษัทพวกนี้นั้นเนี่ย ก็จะมีเงินไหลเข้า Bitcoin ประมาณ 1.55 แสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือคิดเป็นประมาณ 1 ใน 3 ของมูลค่าทางตลาดของ Bitcoin ในปัจจุบันนี้นะครับและก็จะ มีความเป็นไปได้ว่าจะกระตุ้นนะราคาจะกระตุ้นนะครับตัว Bitcoin นั้นเนี่ยให้เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 4.5 ถึง 9 มีความเป็นไปได้นะที่จะกระตุ้นมูลค่าทางตลาดของตัว Bitcoin เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 4.5 ถึง 9 แสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยในช่วงตลาดกระทิงที่ผ่านมานะโดยปกติมูลค่าของตลาดของตัว Bitcoin ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 3-5 เท่านะของมูลค่าตลาด Bitcoin ที่แท้จริงนะครับนั่นแปลว่าทุกดอลลาร์ที่ไหลเข้ามาในตลาด Bitcoin นั้นเนี่ยจะทำให้มูลค่าทั้งหมดเพิ่มขึ้น ประมาณ 3-5 เท่าเช่นเดียวกันนะครับ และนอกจากนี้นั้นเนี่ย เม็ดเงินนะครับที่คาดว่าจะไหลเข้า ในกองทุน Bitcoin Spot ETF นั้นเนี่ยจะมากกว่าเม็ดเงินที่ไหลเข้าตัว Grayscale Bitcoin Trust นะครับซึ่งเป็นกองทุนสินทรัพย์ดิจิทัลที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะและถือ Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 6.2 แสนนะครับตัว BTC เลยทีเดียวนะครับ นั่นก็เป็นข่าวนะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งนั่นเนี่ย ในเรื่องของตัว Grayscale เองนะครับ บริษัทจัดการสินทรัพย์นะครับตัวบริษัทจัดการสินทรัพย์ สกุลเงินดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดของโลกกันเนี่ยก็มีการยื่นรายงานการขอจดทะเบียนใหม่จากทางกลต.ของสหรัฐอเมริกาด้วยเหมือนกันนับเป็นความพยายามอย่างต่อเนื่องนะของทาง Grayscale ด้วยนะครับซึ่งโดยครั้งนี้นั้นเนี่ยทาง Grayscale นั้นเนี่ยได้ยื่นแบบฟอร์ม S3 นะซึ่งเป็นฉบับย่อของแบบฟอร์ม S1 นะครับ ที่ใช้สำหรับการขออนุญาตเสนอ ขายตัวหุ้นใหม่นะของตัว ต่อสาธารณชนนะครับในตลาดหลักทรัพย์ เมื่อช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับท่ามกลางบริษัทจัดการหลักทรัพย์ชื่อดังอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็น BlackRock Fidelity นะที่อยู่ระหว่างการ ขออนุมัติกองทุน Bitcoin Spot ETF ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัว Grayscale นั้นเนี่ยปัจจุบันนั้นเนี่ยมีอยู่หลายกองทุน Trust เหมือนกันนะ กองทุนไม่ได้มีแค่กองทุนที่ถือตัว Bitcoin เท่านั้นนะครับยังมีถือตัว Bitcoin ตัวอื่นๆด้วยเหมือนกันนะสำหรับตัวกองทุน Trust Grayscale นะครับเช่นตัว GBAT นะครับ GBTC นะก็เป็นกองทุนที่ถือเหรียญตัว BTA นะครับ มีกองทุนที่กองทุน Grayscale นะครับ Trust ที่เป็นตัว Bitcoin Cash ด้วยนะครับแล้วก็ GBTC ก็คือตัว Bitcoin Trust นะครับที่กำลังจะขอ เปลี่ยนนะครับเป็นตัว Spot Bitcoin ETF อยู่นะก็คือเป็นกองทุนตัวนี้นะครับแล้วก็ยังมีกองทุนที่ถือตัว Chainlink ด้วยนะครับมีกองทุนที่ถือตัว เหรียญตัว Mana นะหรือว่าตัว Decentraland Trust นะครับ มีกองทุนที่ถือเหรียญที่ทำพวกDeFi ด้วยนะสำหรับตัว Grayscale นะครับ และก็กองทุน Digital Large Cap Fund นะซึ่งกองทุนนี้นั่นเนี่ย ก็มีการถือหลายเหรียญประกอบกันในหนึ่งกองทุนเดียวนะของตัว Grayscale นะครับ ซึ่งถ้าเราดูกองทุนตัวนี้เนี่ยก็มีทั้งถือตัว Bitcoin นะคิดเป็นประมาณ 72% นะครับของพอร์ตนะของกองทุนนี้นะมี Ethereum มี Solana มี Ethereum ประมาณ 24% นะครับ Solana ประมาณ 1.3% นะ ADA ประมาณ 1.1% แล้วก็ Matic เนี่ยประมาณ 0.63% นะครับในกองทุนตัวนี้นะครับแล้วก็ยังมีกองทุน ตัวอื่นๆด้วยนะของตัว Grayscale นะครับ มีตัว Ethereum Classic ด้วยนะมีตัว Ethereum Trust นะครับ Ethereum Trust นั่นเนี่ยก็เป็นอีกกองทุนใหญ่กองทุนนะของทาง Grayscale นะครับที่มีมูลค่าตลาดเป็นรองตัว GBTC นะครับ มีกองทุนที่ถือเหรียญตัว Filecoin นะครับ Horizen Trust นะครับ มีกองทุนที่ถือตัว Litecoin นะครับตัว Litepeer Trust นะครับ แล้วก็ยังมีกองทุนที่ถือเฉพาะตัว Solana ด้วยเหมือนกันนะสำหรับตัว Grayscale นะครับมีกองทุนที่ถือตัว Stellar นะครับ และกองทุนที่ถือ Zcash ด้วยนะครับ มีอยู่หลายกองทุนเหมือนกันนะสำหรับกองทุน Trust ของตัว Grayscale นะครับซึ่งกองทุนแรกที่กำลังขอนะครับตัว ขอทางกลตนะที่จะแปลงเป็น ETF ก็คือตัว GBTC นะก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยเราจะได้เห็น Grayscale นั้นเนี่ยขอ อนุมัตินะครับแปลงนะกอง Trust อื่นๆนะของตัว Altcoin นะครับไปเป็นตัว Spot Bitcoin ETF ด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าความเป็นไปได้ต่อจาก Bitcoin ETF นั้นเนี่ยก็น่าจะเป็น กองที่ถือตัว Ethereum นะครับ ที่น่าจะเป็นไปได้ที่จะได้เห็นนะครับGrayscale นะขออนุมัติต่อนะจาก กับทางกลตนะครับของทางสหรัฐอเมริกานะครับ นั่นก็เป็นข้อมูลนะและก็ ข้อมูลในเรื่องของ deadline ต่างๆนะครับที่จะมีการขออนุมัตินะจากทางกลตของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปตก timing ที่ประมาณ quarter ที่1นะปี หน้านะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะแม้ว่าการอนุมัติ Bitcoin Spot ETF นั้นเนี่ยจะยังไม่เกิดขึ้นจริงนะครับแต่ก็ดูเหมือนนักลงทุนนั้นเนี่ยเริ่มจะมีความหวังมากขึ้นนะกับโอกาสที่น่าจะใกล้เข้ามาถึงนะที่จะได้เห็นตัว Bitcoin Spot ETF กองแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นจริงนะแม้ว่ากลตของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะยังมี เวลาตัดสินใจไปจนถึงช่วงไตรมาสที่1ปี 2024 นะครับแต่ก็เริ่มเห็นกระแสข่าวออกมา ว่านะครับอาจจะเห็น การอนุมัติเร็วกว่านั้นด้วยนะครับและการที่เราเห็น SEC นะครับหรือว่ากลตของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยเริ่มจะมีคำถามและเงื่อนไขนะครับที่ส่งกลับไปให้บริษัทต่างๆที่ขออนุมัติที่กำลังขออนุมัติกองทุน Bitcoin Spot ETF ไปแก้ไขหรือเพิ่มเติมข้อมูลใบสมัครนั้นเนี่ยก็เป็นสัญญาณที่ดีนะเพราะก่อนหน้านี้นั้นเนี่ย เราจะเห็นว่า SEC นั้นเนี่ยไม่เคยขอข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยนะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีแต่การปฏิเสธอย่างเดียวนะแต่ตอนนี้นั้นเนี่ย มีการส่งข้อมูลกลับไปมาเพื่อให้แก้ไขนะครับนั่นก็เป็น สัญญาณที่ดีนะครับ ส่วนค่า Bitcoin Fear and Greed Index เองนะครับตอนนี้นั้นเนี่ยก็อยู่ที่ค่า Greed นะครับมีค่าที่เพิ่มสูงขึ้นมานะครับราคา Bitcoin นั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 29,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับถ้าเทียบนะกับเส้น 20 weekly moving average นั้นเนี่ยก็ เรียกว่าอยู่เหนือนะครับที่เส้น 20 weekly moving average อยู่นะครับ ส่วนภาพรวมตลาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์อีกทีในคลิปถัดไปนะครับว่าการที่เราเห็น Bitcoin พุ่งขึ้นไปนี้นั้นเนี่ยเป็นการ พุ่งนะครับด้วยเงื่อนไขอะไรบ้างนะ มีสภาพคล่องเข้ามาในตลาดคริปโตเพิ่มเติมจริงๆหรือเปล่านะครับหรือแค่เป็นการโยกสภาพคล่องนะครับจาก เอาคอยนะครับมาสู่ตัว Bitcoin เท่านั้นเองนะเดี๋ยวจะวิเคราะห์เพิ่มเติมในคลิปถัดๆไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ